ครับ
ที่คุณคะก็มีคำถามค่ะ
ครับ
คือแล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่บางครั้งอะค่ะ ถ้าเราสวดมนต์ไปพยายามที่จะสวดหลาย ๆ รอบแล้ว แต่ว่า มันก็จะมีบางคนที่ไม่เห็นความไม่เที่ยงเลยอะค่ะ คือยิ่งสวดก็ยิ่งรู้สึกฟุ้ง ถ้าแบบนี้ค่ะ เราควรจะหยุดสวดหรือว่าเราควรที่จะต้องตั้งมุมมองยังไงถึงจะถูกต้องอะค่ะ
ตรงที่ยิ่งสวดแล้วยิ่งฟุ้งเนี่ยนะขอให้สังเกตเข้ามานะว่ามันมีความอึดอัด จากส่วนไหนเป็นอันดับแรก คือแน่นอนตอนที่ฟุ้งเนี่ยขอให้บอกตัวเองไว้เลยว่า มันไม่มีทางที่จะมีปัจจัยของความสุขความสบาย มันต้องมีปัจจัยของความอึดอัดหรือของความรู้สึกดิ้นรน ทุรนทุรายอยู่ นะ เริ่มต้นขึ้นมาอาจจะสังเกตร่างกายเป็นอันดับแรกนะถ้าหากว่า ร่างกายมีความอึดอัดอยู่ร่างกายมีความเกร็งอยู่เนื้อตัวมีความไม่สบายอยู่นะให้ลอง เชิดหน้าขึ้นมานิดนึงและทำคอตั้งหลังตรงให้มันอยู่ในอาการสบายขึ้น ถ้าหากว่า ใจฟุ้งน้อยลงนั่นแสดงว่ามาจากอาการนั่งที่มันผิดนะอย่างบางคนเนี่ยนั่งพับเพียบแล้วโอเคแต่บางคนเนี่ยนั่งพับเพียบแล้วเมื่อยไม่โอเคนะฮะก็จะได้สำรวจสังเกตนะสวดมนต์เนี่ยจริงๆไม่ถ้าเราอยู่ในห้องพระนะไม่จำเป็นต้องอยู่ในท่าพับเพียบหรือท่าที่มันไม่สบายเรานั่งขัดสมาธิก็ได้นะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดสำคัญเนี่ยดูที่ ว่าเรานั่งคอตั้งหลังตรงไหมนะแล้วเชิดคางขึ้นนิดนึงไหมถ้าส่วนใหญ่นะ ถ้าสังเกตนะว่าเราก้มหน้าสวดมนต์ ไปเนี่ยแล้วเกิดความอึดอัดบางทีมันมาจากไอ้ต้นคอที่มันเกร็งนะหรือว่าไอ้ไหล่หรือส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันไม่สบายนะ หรืออีกทางหนึ่งที่จะช่วยได้นะครับก็คือว่า สำรวจ ฝ่าเท้าฝ่ามือนะว่ามันมีความเกร็งอยู่หรือเปล่าถ้าหากว่ามีความเกร็งมีความกำอยู่เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยมันจะสะท้อนออกมาด้วยจิตที่มีความฟุ้งซ่านแล้วก็อึดอัดแต่ถ้าฝ่าเท้าฝ่ามือเราสำรวจไปนะมันมีความผ่อนคลายสบายอยู่แล้วทั่วทั้งใบหน้าไม่มีอาการตึงไม่มีอาการขมวดนั่นแหละนะเราจะเห็นเลยความฟุ้งซ่านมันจะเบาบางลงทันทีนี่เรียกว่าสำรวจออกมาจากฐานทางกายนะและอีกอันนึงสำรวจออกมาจากฐานทางจิตก็คือว่าจิตของเราที่มีความฟุ้งซ่านรู้สึกกระสับกระส่ายรู้สึกว่ามองไม่เห็นความแตกต่างในแต่ละรอบนะว่ามันฟุ้งมากหรือฟุ้งน้อย เนี่ยเราดูนะอันเนี้ยสำคัญมากเลยคือดูว่ามีความคาดหวังอยู่ไหม ส่วนใหญ่คนไม่รู้ตัวนะจะทำสมาธิหรือว่าเจริญสติก็ตามจะสวดมนต์หรือว่าจะนั่งสมาธิหลับตาหรือว่าเดินจงกรมก็ตาม นะคนไม่ค่อยจะสังเกต ว่าเรามีความ คาดหวังเนี่ยเคลือบจิตอยู่มากหรือน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เรา ตั้งความเข้าใจไว้แล้วว่าสวดมนต์ไปเราจะเห็นความไม่เที่ยง นี่ความคาดหวังของเราเนี่ย มักจะออกแนวที่ว่าเดี๋ยวเราต้องเห็นความไม่เที่ยงคลี่คลายไปในทางดี ไปในทางที่จะเป็นสมาธิมากขึ้นไปในทางที่ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงนะ นี่พอไม่เห็นแล้วเราผิดหวัง ตอนนั้นเราจะไม่รู้ตัวนะ คือตอนที่เราผิดหวังแต่ละรอบเนี่ยเอ๊ะเนี่ยมันก็รอบนี้มันก็ยังฟุ้งอยู่เหมือนเดิมนี่หว่านะสวดจบ ขนาดตั้งอกตั้งใจดีแล้วมันก็ยังฟุ้งอยู่ไม่ได้สงบลงไปไหนไม่ได้สบายอะไรขึ้นเลยเนี่ยตอนที่เราผิดหวังหลายๆครั้ง ถ้าเราสังเกตเห็นอ่านเกมออกนะอ่านจิตของตัวเองออกว่ามันมีความคาดหวังแล้วผิดหวังบ่อยๆ มันทำให้เกิดความฟุ้ง เพราะความไม่พอใจในตัวเองขึ้นมา มันจะซ้ำเติมเข้าไป นี่เรียกว่าการเห็นมีสติเท่าทันนะว่าต้นตอของการที่เราฟุ้งซ่านบางทีมันมาจากความคาดหวังแล้วผิดหวัง นะนึกว่ามันจะฟุ้งน้อยลงแต่มันไม่ฟุ้งน้อยลงสักทีมันก็เลยเกิดความรู้สึกแซดนะเกิดความเศร้าเกิดความรู้สึกเสียอกเสียใจอยู่ข้างในโดยไม่รู้ตัวมันก็กลายเป็นให้อาหารหล่อเลี้ยงความเศร้าให้อาหารหล่อเลี้ยงความฟุ้งนะไปไม่หยุดแต่ถ้าเราไม่มีความคาดหวังอะไรเลยนะแล้วก็อยู่กับบทสวดนะอยู่กับการออกเสียงสวดเปล่งเสียงเต็มปากเต็มคำไปเรื่อยๆตรงนั้นแหละ ใจที่ไม่มีอาการคาดหวัง ใจที่ไม่มีอาการผิดหวัง นะมันจะเป็นใจที่พร้อมจะเห็นความจริงว่าที่แท้แล้วแต่ละรอบเนี่ยนะที่เรานึกว่ามันฟุ้งเท่าเดิมเนี่ยจริงๆมีความต่างระดับกัน บางรอบมีอาการฟุ้งมากขึ้นมาตอนต้น แต่พอสวดไปความฟุ้งมันเบาบางลงมาบ้าง และตอนท้ายๆอาจจะมีสัก 2-3 วินาทีที่มันหายเกลี้ยงไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยนะ ถ้าเราดูทัน ดูด้วยความไม่คาดหวังเนี่ย มันจะเห็นอย่างนี้เรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆจนกระทั่งจิตนะมันถอยออกมาเป็นผู้ดู ว่ากายนี้ที่ตั้งอยู่ในท่าสวด การเปล่งเสียงออกแก้วเสียงนะที่มันออกไปหรือความฟุ้งซ่านในหัวก็ตามเนี่ยนะ ที่มันกำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาของจิตเนี่ย มันไม่มีทางหรอก ที่จะไม่ต่างไปเลย มันไม่มีทางหรอกที่ฟุ้งเท่าเดิมตลอด ไม่มีการเว้นวรรคเลย แต่จิตที่คาดหวังต่างหาก ที่ทำให้มองไม่เห็นความต่างนั้น มันคาดหวังว่าอะไรมันคาดหวังว่าจะนิ่งนิ่งเงียบไปนานๆ เสร็จแล้วมันไม่มีอาการนิ่งเงียบไปนานๆนั้นเสียที ไอ้จิตเนี่ยที่มันผิดหวังมันก็เลยกลายเป็น จิตที่ ไม่มีความเป็นกลางพอไม่มีความ สามารถมากพอที่จะเห็นความจริง นะอ่ะโอเคเบล อันนี้ตรงประเด็นไหม
ตรงมากค่ะพี่ตุลรู้สึกคลายล็อกเลยค่ะรู้สึกเหมือนเป็นไปได้ว่าเราอาจจะผิดหวังโดยที่เราไม่รู้ตัว